I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just clap your crew.
สับทีเดียว
I roll out in the morning light, whip that Harley bike, all black, I'm the party type, and it's on tonight.
สับคม คมหัว สับดาบคมคม
I just stepped
คลิปนี้เราจะมาสุ่มสกินใหม่มูลาดนะครับผม Moon Crusher หรือเปล่าไม่รู้ว่าอย่างนี้ไม่รู้ว่าอ่านถูกไม่ถูกนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับ มันให้สุ่มฟรีนะมันจะมีโบนัสของคูปองนะผมสุ่มไปแล้ว21 รอบนะครับ สรุปเลยคือไม่ได้อะไรเลยนะครับการันตีอีก28 ครั้ง นะครับ ครั้งแรกลด 33% โป้ง มันต้องได้ดาบนะครับคือถ้าหมุนมันต้องได้ดาบมันถึงจะไปสุ่มไอเทมด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้เผื่อคนยังไม่รู้นะครับสำหรับคนที่สุ่มใหม่แล้วมันจะสามารถสุ่มฟรีได้ด้วยนะครับไอพวกเศษที่เราสุ่มไปแล้วนะครับอย่าลืมมากดสุ่มฟรีนะ กูว่าเหมาตามสูตรเริ่มที่ 4,000 คูปองนะครับผมตีกลมๆเหลือการันตีอีก8 ครั้งถ้าเรากด10มันจะไม่คุ้มนะครับ อันนี้ได้4 ครั้งเอาธรรมดา เล่นฟรีไปก่อนนะครับ ในอีก4 ครั้งนะครับแนะนำให้กดทีละรอบนะครับผมอย่ากด10นะไม่คุ้ม เอา แล้วผมได้แบบงงๆ ตะกินมาเลยหรือเปล่า นี่ ฮะอีโมจิ ใกล้เคียงละถือว่าใกล้เคียงรอบหน้ามาแน่ ไปกันต่อ โป้ง อีโมจิล้วนๆ ตอนนี้เหลือ30นะครับผมการันตี เฮ้ย อะไรอ่ะลดโอ้ย ราคาด้วย เฮ้ยรอบนี้ผมได้เลยว่ะการันตี20 ครั้งนะครับรอบนี้ไม่เหมา skin หูยใกล้เคียงละอันนี้ได้โปรไฟล์ใกล้เคียง skin ละอีกนิดเดียว ฟรีไปก่อนเลย ไม่ได้ว่ะ ตอนนี้ <laughs> ปองผมเหลือ 2,700 แล้ว ต้องใช้คูปองไปก่อนนะครับ การันตีในอีก40 ครั้งจะได้เลยหรือเปล่า ตามสูตร เล่นฟรีนะครับอย่าลืมนะมาเล่นฟรีด้วยนะครับ ตอนนี้ปองเริ่มหายไปรัวๆกูว่าเหมา รอบนี้น่าจะเหมาชัวร์เล่นฟรีไปเลยแล้วกันนะครับ10 รอบยังไงถ้าผมว่า คือถ้ามันมาทรงเนี้ยกูต้องกด10 ทีว่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไม่ต้องลุ้นอะ skin แม่งใกล้เคียงละใกล้เคียงละ ในท่าเต้น กูว่ามีเหมาว่ะ ใครบอกไม่แพงวะ โอ้โห เล่นฟรีนะครับอย่าลืมนะสำคัญนะครับเล่นฟรี จะได้ไม่เสียปองเยอะนะครับผมเริ่มที่ 4,000 นะตอนนี้เหลือ 1,200 โอ้ ไปกันต่อครับอย่าไปท้อ มา คือดวงผมน่าจะ มันต้องมีบ้างแหละวะกูน่าจะไม่เหมารอบเนี้ย เล่นฟรีอีก4 ครั้ง ต้องได้ต้องได้ ต้องได้ต้องได้จริงได้อีโมจิ มาดวงผมคงไม่ซวยอีก4 ครั้งกูจะเหมานะ มาอีก2 ครั้งมันต้องได้แหละถ้าดวงกูมีจริงอ่ะ ไอสัตว์โคตรซวย มาดิต้องได้รอบนี้ต้องได้ดวงกูต้องมา เย่ skin โอ้โหคนอะไรแม่งจะดวงมันซวยขนาดนี้วะ พอเปล่าวะ800มันจะกดได้อีกรอบวะ ตอนนี้ผมการันตีอีก40 ครั้งนะครับกดตอนนี้อีก2 ครั้งถ้าสุ่มฟรี โอเคน่าจะพอนะครับ ยังไงก็พอ 4,000 ปอง เนี่ยได้อีกรอบหนึ่ง ได้อีกรอบหนึ่งแล้วก็สุ่มฟรี พอดีเป๊ะ กูไม่ต้องลุ้นแหละไอสัตว์ เหลือ16 ปองคมคมและสุ่มฟรี10 ครั้ง คือถ้ามันมาทรงเนี้ยกูไม่ต้องสุ่มทีละทีนะกูไปเลย10 รอบ เย่ โคตรมีดวงขอบคุณครับ GM ดวงโคตรดีอ่ะนี่ไง skin มาแล้ว โคตรดวง เย้เค skin โคตรเท่ ก็ขอให้ skin มันสวยคุ้มกับราคาแล้วกันนะครับถือว่าเปิดตัวมาเท่ ไอ้ว่าไปดูรีวิวในเกมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับมูราด skin ใหม่
I have come to inquire about your swordsmanship.
รีบ กดเลยตัวแก้ไม่สนนะครับเล่นไว้ก่อนเดี๋ยวโดนแย่งนะครับไม่โดนแบนด้วยเกมนี้ ใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนี้หรือว่าช่องผมก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับใครกดขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่1กดปุ๊บได้เมียปั๊บใครยังไม่มีเมียกดเลยครับตอนนี้ กดปุ๊บเมียมาเลยอ่ะ ได้แฟนหน้าตาดีนะครับ สาธุ ขอให้สมหวังดังปรารถนาแต่ดูดิ เท่เกินฮะ ฝั่งมันเลือกตัวแปลกๆนะ เกมนี้ผมน่าจะเจอมวย offlane นะครับ ใหม่ Golden เติมเกม สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น ปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผง ในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า 50 แพ็คคูปอง เติมเข้าไวภายใน 5 นาที และอย่าลืมแอดไลน์ @golden เติมเกม และเพจ Golden เติมเกม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ ลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้ อย่าพลาดกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวโมเดลอ่ะ ผมว่ามันสวยนะ โอ้โห นี่ถ้าเดินออกจากบ้านนะครับผมขี่เกาะทั้งเกาะมาดิ สวยไม่สวยก็ดูเอาอะครับ มันสามารถยกเกาะมาขี่ได้อะ skin เนี้ย
The environment changes with the mind, and the sword moves with the will.
อุ้ยโอ้โห มันลอยได้ ด้วยนะครับ เฮีย มันจะเวอร์ไปหรือเปล่า ตีกลมๆเลย skin ที่ผมโดน 4,000 นะครับ 4,000 คูปอง คนอื่นเออ ลิเลียววะ
By observing towering mountains,
skill หนึ่งโคตรเท่ ดู
one gains the majestic sword intent.
แต่ อารมณ์คล้ายๆกับกระบี่เหมือน กันนะ
By observing flowing water,
แต่กระบี่อ่ะเอฟ เฟกต์มันจะไม่ได้
one gains the lingering sword intent.
เวอร์ขนาดนี้นะดูเด และ skill 2ฮะ skill 2 GM แม่งทำมาผิดเปล่าวะทำไมมันดูเหมือน skill ตัว mage เลยวะ <laughs> ทำไมมันดูมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งอย่างวะ skill 2อะ ทำผิดตัวปะครับ GM ดูดิมันเหมือนตัวอะไรวะคุ้นๆว่ะมันเหมือน skill ของ mage อะไรสักตัวหนึ่งอะแบบเนี้ย เหมือนเคยเจออะ ช่างมันเถอะ
When the heart of the sword is perfected, the sharpness of the blade follows naturally.
แต่มันสวยอยู่นะก็รวมว่าสวยแล้วกันนะครับ ผมให้10 เต็ม 10อ่ะ 4,000 คูปองอ่ะไม่10 เต็ม 10ก็ไม่รู้จะให้เท่าไหร่ละ ต้องอวยหน่อยละกันนะครับ
You have a good sword frame.
แต่เอฟเฟกต์อะเปลี่ยนทุก skill นะครับ
Unfortunately, you cannot take it with you.
เวลาเราตีธรรมดามันจะมี stack ข้างล่างเห็นนะ โคตรเท่ เห็นนะมันก็จะมีตัวหนังสือด้วยนะครับ สังเกตได้เลยคือแบบว่า detail เล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาทำมาดีมากและดู ulti สับคมๆโอ้โห ได้ข่าวว่า skin นี้มันมี2แบบด้วยนะ ulti อ่ะอันนี้คือแบบแรกนะครับอีก
A swordsman does only two things in life:
แบบหนึ่งเดี๋ยวทำให้ ดูมันน่าจะสลับกันอ่ะ
seek famous swords
ไม่รู้ว่ามันสุ่มให้หรือเปล่า
and refine the heart of the sword.
นะครับ เดี๋ยวรอดูรอบนี้ ขอเคลียร์อีก wave อ๋อแบบนี้นี่เองนะครับก็ถือว่าก็ได้อยู่นะได้นะได้นะ <laughs> สวยสวยครับสวยครับ ไม่ได้อวยนะครับอันนี้ไม่ได้อวยนะเขาสวยจริงนะครับ ใครยังไม่สุ่มรีบสุ่มนะ มี skin เพิ่ม damage ขึ้นมาด้วยนะครับไม่เชื่อเดี๋ยวรอดูผมสับคมๆสับทีเดียวตายอ่ะ skin ใหม่อ่ะ พุ่งหนึ่งทีพุ่งหนึ่งทีปัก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  โอ้ยสวยว่า เฮ้ยพอกด skill 2แล้วก็สับ ulti อ่ะมันสวยนะเว้ย สับทีเดียวตายเห็นไหมผมบอกแล้ว skin ใหม่มันโกงโอ้โหแล้วมีป้ายประกาศโคตรเท่ไม่สุ่มไม่ได้แล้วนะครับ อวยจนกูเจ็บคอไปหมดแล้วตอนเนี้ย เนี่ยกด skill 2แล้วสับ ulti มันเท่นะมันได้อยู่นะครับ ดูท่า warp
Victory and defeat
คือยกมาทั้งเกาะเหมือนกันนะครับ
matters to attend to.
ดูดิ เกาะแตกด้วย นี่ถ้าเดินออกจากบ้านนะครับผมขี่เกาะเหมือนกัน
This sword
โคตรเวอร์
was obtained through the unity of everyone.
รอพุ่มเมียปาด จ้าเอเบบี
This strike!
เหมือนดูจะสับแรงนะ แต่ก็แรงนั่นแหละครับพุ่งหนึ่งที พุ่งหนึ่งทีตีหนึ่งที สับคมคมหัวแตกบอกแล้ว skin ใหม่มันแรงโอ้โห โหขอดคิวไอ้เหี้ยมันแย่งซีนกูเลยว่ะ แต่ ไม่โหดนะบัตเตอร์ไฟไม่โหดนะครับถึงแม้จะได้ขอดคิวนะครับแต่ก็สู้มูหลาน skin ใหม่ไม่ได้อยู่ดีนะครับ skin ไม่มีป้ายประกาศนี้เขาไม่นับนะครับเมื่อกี้ มันต้องมีป้ายประกาศนะครับเหมือนมูหลานเมื่อกี้ดูดิครับเฮ้ยภาพค้างเลย ช่วงนี้เกมอื่นนิดนึงนะครับสงสัยเอา skin ใหม่เข้ามาบ่อยไงเซิร์ฟเวอร์เลยค้าง ช่วงนี้เกมก็ค้างบ่อยๆนิดนึงอะครับ รีบแก้ไขด้วย GM พุ่งหนึ่งทีพุ่งหนึ่งทีปาดหูยท่านี้สวยว่ะเฮ้ยดูไปดูมามันก็เริ่มเท่แล้วนะ ทำเป็นเล่นไปนะขออีกทีเดียวอะ แตกฮะ มึงเหลือไว้ทำไมวะทีเดียวอะ โหลมพัดก็ตายแล้วเปล่าวะ โอ้เสียชื่อเลยว่ะ อุตส่าห์อวยตั้งนาน เกมนี้ผมก็ <laughs> เล่นชิวๆเลยนะครับฝั่งตรงข้ามเลือกตัวมาแบบนี้ก็ คือผมเปิดมูหลาดมาก่อนได้ตั้งแต่เขาไม่ยอมหยิบตัวมาแก้นะครับ เนี่ยมูหลาดเกมนำก็เล่นชิวๆอะครับเดี๋ยวรอผมได้ดาบแดงอะสับทีหัวแตก สับสามคมๆ skill โยกหลบ โหดูบัตมันเล่นดีเฮีย โหผมได้มา7 assist นะครับไฟเมื่อกี้ เกมมันจะจบไวเลยเหรอวะใจเย็นดิเพื่อนปั๊มคิวปั๊มคิวขอปั๊มคิวก่อนดิ ใจเย็นก่อนโจ๊กเกอร์มันกลัวไม่ได้ดาวกันหรือไงวะ อย่ามึงจบอย่ามึงจบปั๊มคิวก่อนโอ้แต่มานาผมไม่มีแล้วว่ะ นี่ไงลาดคมคมโชว์แป้ประกาศไปหนึ่งที พุ่งหนึ่งทีพุ่งอีกหนึ่งทีมานาจะหมดแล้ว ขอสับสักตัว มาดิครับเมื่อกี้ถ้าเป็นผมไม่มีดาบฟ้าผมน่าจะไม่ได้คิวนะโอ้ดูสวยว่า แต่โจ๊กเกอร์ถอยนะครับเฮ้ยมันมีท่าตายเปล่าวะ เฮ้ยโอ้โหท่าตายก็ถือว่าเท่นะครับดูดิตัวอื่นตายไม่มีแสงนะครับมูลาตายมีแสงดูดาบครับดาบเลี่ยมทอง เชี่ย หวัดดีจ้าปัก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  คือมันสับหลายตัวมันก็ดูเหมือนไม่ค่อยเข้าไง แต่ถ้ามันโดนคนเดียวแล้วโดน skill เต็มๆเนี่ยตายแน่นอนนะครับถ้าเป็นพวกตัวบางๆผมขอทีเดียวอ่ะ โอ้แม่งก็ยังอุตส่าห์ดึงมาลาดกูอีกไอ้เหี้ย มูลา skin ใหม่ขอแจ้งเกิดทีดิ ขอสัก20 คิวอะ ปั๊มคิวยาวเกม
Does not avoid dragons.
ฝั่งตรงข้ามเขาเลือกไม่ได้เลือกตัวแก้มูลาดมานะครับเกมนี้ผมก็เล่นชิวๆเลยนะครับ เปิดมูลาดมาก่อนแล้วแต่เพื่อนเขาไม่ยอมนะครับผมเขาเลือกที่จะหยิบลิเลน่ามา offlane ชนมูลาด แต่เพื่อนเราเล่นดีด้วยไงมันก็เลยเล่นง่ายนะครับผมดูดิโอ้โหบัตโคตรข้างใครจะไปมาลงวะขอสักคิวดิ ฆ่าบัตสักทีเถอะไอ้เหี้ยมันไส้วะ สับคมคม เฮ้ยขออีกตัว มาดิครับโอ้ดาบแดงกูเพิ่งมาให้เพื่อนอย่าเพิ่งจบดิ เพื่อนๆขออย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบโอ้โห มึงกลัวไม่ได้ดาวหรือไงวะมันหิวอะไรขนาดนั้นวะ โอ้ โหอันดับ3นะครับก็ไม่ได้แย่นะเกมนี้ได้เหรียญทอง fighter ด้วยนะครับ <laughs> ฝากถอน24ชั่วโมงโอ้โห ก็ เลือกตัวมาแบบนี้ผมก็เล่นสบายเลยนะครับมูลาดไม่มีตัวขัดนะครับ CC น้อยด้วยนะครับ แต่ทีมเราเล่นดีนะผมก็เลยเล่นง่ายนะครับทุกคนว่าผมให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์เลยว่าคะแนนเต็ม10อ่ะทุกคนว่ามันควรได้เท่าไหร่ skin เนี้ยหรือว่าใครที่สุ่มไปแล้วโดนกันไปกี่คูปองก็ช่วยคอมเมนต์ขิงด้านล่างได้นะครับ ผมโดนไป 4,000 นะผมว่าคนดูน่าจะไม่เกิน 2-3,000 ว่ะกูน่าจะดวงไม่มีนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวสกินใหม่มูราดนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องผมด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีคำหยาบมันจะเกินไปก็กราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน